สวัสดีครับ นักเรียนที่น่ารักทุกคนมาพบกับรายการ Thai Kru Dimm กันอีกเช่นเคยนะครับผมและใน อี พี นี้เนี่ยก็เป็น อี พี ที่ ห้า แล้วโอ้โห ได้ตั้งใจเรียนกันหรือเปล่าเอ่ยใน อี พี ที่ผ่านๆมา และสำหรับใน อี พี นี้นะครับผมคุณครูดิมเนี่ยก็จะมาสอนเกี่ยวกับสระท่ามันเป็นแบบนี้ กับท่านี้ อ่าสระหนึ่งเป็นสระเสียงสั้น อีกสระหนึ่งเป็นสระเสียงยาว นั่นคือสระ อิกับสระอีนั่นเองนะครับ ไหนพูดตามครูดิมก่อนนะ ด้านนี้ก่อนสระอิ อีกครั้งนะครับ สระอิ อ่าส่วนฝั่งนี้คือสระอี สระอี เยี่ยมมากเลยครับผม แล้ววันนี้เนี่ยเราจะมาเรียนสองสระนี้กันนะครับ มาที่สระแรกกันก่อนเลยดีกว่า นั่นคือสระอินั่นเองนะครับ พูดตามอีกทีนะครับ สระอิ ใช่แล้วครับผม สระอิเนี่ยจะทำท่าแบบนี้ครับ อ่า อ่า เดี๋ยวเรามาลองสะกดคำที่มีสระอิกันดูนะครับผม ถ้ามีกอไก่ แล้วมีสระอิอยู่ข้างบนเนี่ย เราจะอ่านว่ากออิกิ อีกครั้งนะครับ กออิ กิ โอเคครับผม ต่อไปคำที่สอง ดูซิพยัญชนะอะไรเอ่ย หัวแตกด้วย ใช่แล้วครับ ตอเต่ากับสระอิ จะอ่านได้ว่า ตออิติ ตออิ ติ เยี่ยมมากเลยนะครับนักเรียน คำที่สามครับ ตัวอะไรเนี่ย ปอปลา กับสระ สระอะไรนะ สระอิ เราอ่านได้ว่ายังไงนะครับ ปออิ ปิ ปออิ ปิ เก่งมากครับ ต่อไปคำที่สี่นะครับผม อ่า ตัวนี้เลยมีคลื่น ตัวอะไรมีคลื่น รอเรือ พูดตามครับ รอเรือ รอเรือกับสระอิ เราจะอ่านได้ว่า รออิริ อีกครั้งนะครับ รออิริ คำสุดท้ายแล้วนะครับนักเรียน ตัวสุดท้ายของพยัญชนะไทย ตัวอะไรนะ เนี่ย คล้ายๆออ่างเลยเนาะ แต่ม้วนหัวขึ้นไป นั่นก็คือตัวฮอนกฮูกนั่นเองครับ ฮอนกฮูกกับสระอิ เราจะอ่านได้ว่า ฮออิฮิ อีกครั้งครับ ฮออิฮิ อ่า เก่งมากครับ ไหนอ่านได้หรือเปล่าเอ่ย เรามาลองทบทวนอีกรอบนะครับ คำแรก คำที่สอง คำที่สาม คำที่สี่ และคำที่ห้าครับ อ่าเดี๋ยว Thai Kru Dimm ให้เวลานักเรียนนะครับในการอ่านนะดูซิว่าจะอ่านสะกดได้หรือเปล่าไปอ่านกันนะครับ โอเคครับอ่าผ่านไปแล้วนะครับกับสระอิต่อมาสระต่อไปเนี่ยเป็นสระเสียงยาวนะครับถ้ามันจะทำแบบนี้ครับผมมีหางขึ้นมาสระอิเป็นแบบนี้ใช่ไหมส่วนสระที่มีหางแบบนี้เขาจะเรียกว่าสระอี พูดตามครับสระอี เก่งมากครับผมสระอีเนี่ยก็จะวางไว้ข้างบนเหมือนสระอินั่นแหละครับแต่เวลาอ่านเนี่ยจะเสียงยาวกว่าเท่านั้นเองเรามาดูตัวอย่างกันนะครับคำแรกดอเด็กกับสระอีเราจะอ่านได้ว่าดออีดีดออีดีไหนใครเป็นเด็กดีบ้างยกมืออ่า Thai Kru Dimm เชื่อว่าทุกคนเป็นเด็กดีนะครับผมคำต่อไปปอปากับสระอีเราจะอ่านได้ว่าปออีปี อีกครั้งนะครับ ปออีปี เยี่ยมมากครับผมคำต่อไปนะครับโหทุกคนเนี่ยชอบระบายกันมากเลยนั่นก็คือคำว่า สอ อีสี สอเสือกับสระอีนะครับสอเสืออย่าลืมเติมหางด้วยนะไม่ฉะนั้นเนี่ยมันจะกลายเป็นลอลิงนะครับสอ อีสี เยี่ยมมากครับผมคำต่อไป นี่คำนี้เราได้อ่านกันไปแล้วพยัญชนะตัวนี้คือตัวอะไรนะ ใช่แล้วครับตอเต่ากับสระ อีเราจะอ่านได้ว่าตออีตี อีกครั้งครับ ตออีตี อ่ามาในคำสุดท้ายแล้วนะครับผมคำนี้เนี่ยเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งฮีลองฮีตัวอะไรนะ ใช่ครับนั่นคือมอม้ากับสระ อีอ่านได้ว่ายังไงไหนลองอ่านเองดูนะครับ โอ้โหเก่งทุกคนเลยอ่านว่ามออีมี อีกครั้งครับมออีมี อ่าและนี่นะครับผมก็คือห้าคำที่ประสมด้วยสระอีเราลองมาทบทวนกันอีกรอบนะครับคำแรก คำที่สอง คำที่สาม คำที่สี่ และคำที่ห้าครับ อ่านักเรียนทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับ กับสระอิเสียงสั้น และสระอีเสียงยาว สามารถประสมคำและอ่านกันได้หรือเปล่าเอ่ยไหนใครอ่านได้ยกมือหน่อย อ่า Thai Kru Dimm เชื่อว่าเนี่ยทุกคนเนี่ยสามารถทำได้แน่นอนครับ ถึงยังทำไม่ได้ตอนนี้ แต่ถ้าเราหมั่นฝึกไปเรื่อยๆเนี่ย Thai Kru Dimm มั่นใจเลยนะครับว่าทุกคนเนี่ยจะสามารถอ่านได้อย่างมั่นใจเลยทีเดียวล่ะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยหมดเวลาของ Thai Kru Dimm แล้ว ไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้ากับรายการ Thai Kru Dimm วันนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย